งานหลักๆเลยเนี่ยก็คือขับรถดูแลลูกค้านะคะ ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดทำให้มีอาการชาหลังเจ็บหลังนะคะ อีกอย่างนึงด้วยการที่เราขับรถเป็นเวลานานๆในเวลาง่วงเนี่ยก็จะทานกาแฟสดเนี่ยหลายแก้วมากต่อวันก็ทานต่อเนื่องมาหลายปีนะคะ ก็ทำให้กระดูกของเราเนี่ยเริ่มมีปัญหานะคะเพราะตอนนี้ก็อายุเกือบ50 ปีแล้วนะใช้ร่างกายมาหนักมากเลยไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ แล้วก็พอเรามารู้ตัวอีกทีเนี่ยสังเกตตัวเองแล้วมีอาการเจ็บหลังชาหลังเนี่ยทำให้บางครั้งเนี่ยถึงขั้นต้องจอดรถพักเลยทีเดียวไม่สามารถไปต่อได้ บางครั้งก็อาจจะต้องจอดนอนเลยทีเดียวนะ แล้วก็เพื่อนนะคะมีโอกาสมาแนะนำให้รู้จักกับสมุนไพรสองตัวนี่แหละ แล้วก็ชงดื่มไปนะคะเพราะเราเองก็เป็นคนที่หาอาหารเสริมมาดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะทานมาหลายตัวมากๆเลยนะคะ ก็พอทรงๆไป พอมีโอกาสได้มาทานสมุนไพร2ตัวนี้เนี่ยชงดื่มเนี่ยโอ้โหกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ทานง่ายแล้วก็ชอบรสชาติ พอทานต่อเนื่องไปประมาณสัก3วันนะสังเกตตัวเองว่ามันเบาเนื้อเบาตัวนะ อาการชาหลังนะก็เริ่มเบาลงนะแล้วก็สังเกตว่าเรามีอาการแบบเป็นต้อลมสายตามันมัวๆนะเนื่องจากว่าทั้งเพ่งจากการขับรถทั้งต้องใช้โทรศัพท์นะก็ทำให้เราเนี่ยมีปัญหาสายตาด้วยนะคะแล้วด้วยอายุเยอะเนี่ยก็ทำให้เราสายตายาวนะแล้วก็มาทานตัวเนี้ย3วันนะก็อาการสังเกตอาการมันเบาขึ้นนะก็อาการที่ดังก๊อกๆแก๊กๆเนี่ยข้อเข่าของเราเนี่ยเสียงมันก็ลดลงนะก็เลยทานต่อเนื่องมาดื่มทุกวันเลยนะด้วยความที่เราชอบรสชาติของสมุนไพรก็ทานมาประมาณ2ชุดนะคะก็อาการที่เป็นมาเนี่ยไม่ว่าจะมีอาการชาหลังเจ็บหลังข้อเข่าดังกรอบแกรบเนื่องจากว่าเราขับรถเนี่ยใช้ขาข้างเดียวคือเกียร์ออโต้นะคะก็แล้วก็เราอยู่กับแอร์รถยนต์เนี่ยทำให้เรามีปัญหาอาการต้อลมนะคะอาการก็คือเริ่มดีขึ้นเลย 90% นะประมาณ 90% อภิญญามั่นใจนะคะว่าโอ้สมุนไพรตัวนี้แหละที่จะดูแลสุขภาพของเราที่มันเป็นเรื้อรังมานานแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าถ้าหากว่าท่านใดที่มีโอกาสได้ทานเนี่ยก็คงจะรู้สึกดีนะคะรู้สึกมั่นใจแล้วก็รู้สึกแบบสุขภาพเนี่ยดีแน่นอนนะก็วันนี้เนี่ยก็ถือว่าจะต้องทานต่อเนื่องต่อไปนะคะเพื่อให้ร่างกายดีขึ้นค่ะ